ภูผาทำการบ้าน วันนี้คุณครูให้เขียนสอเสือ อืม ลบออกลบลบออกนะ เอาใหม่ เอาใหม่ อืม อืมเอาอีกครับ วงกลมลกวงกลม อืม ขึ้นข้างบนทีนี้ อืม ขึ้นข้างบนโค้งลงมา ขึ้น อืมตวัดหางปุ๊บ เอาใส่หางให้มันให้มัน โอ้ เก่งจังเลย ไม่สวยเหรอ เอาใหม่ เอาใหม่ อืม อืม ครับครับเอาใหม่ เอาใหม่นะ เป็นยังไง โอ้นะ เห็นไหมคุณครูทำสวยเลยเห็นไหมอ่ะของพี่ผาทำใหม่ อืม มีไอเลยเอาใหม่เลยอืม ครับวงกลมแล้ว เดี๋ยวลบเดี๋ยวลบใหม่ลูก อืม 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 เก่งครับ อืม อืม เก่งแล้วเก่งเก่งเก่ง เออ อืม เขียนเหมือนกันนะเขียนลงไปข้างล่างเลยลูก ให้สุดบรรทัดเลย
โอ้
อืม
นี่
สวยไหมครับอุ้ยสวยจังเลย แบบนี้แหละลูก แบบนี้แหละ เอาอีก เอาอีก เก่งเก่งเก่ง น่าเนอใส่หางให้มันลูกเก่งเก่งเอาอีก นั่นแหละลูก เก่งแล้ว อืม